เฮ้ยแก
ว่าไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันไหนอะ
อันข้างล่างนี่ไง
อ๋อ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ทุกคนเคยเห็นนวัตกรรมที่มีขนาดจิ๋วแต่ประโยชน์แจ๋วไหมครับ มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง TriNex นวัตกรรมทางการพยาบาลที่ถูกพัฒนาเพื่อช่วยในการป้องกันการเลื่อนหลุดของ C-line เพราะในเด็กที่มีภาวะวิกฤตนั้น จะมีความซับซ้อนของโรคและความบอบบางมากกว่าผู้ใหญ่ จึงมีความจำเป็นที่ต้องใส่สาย Central Venous Catheter เพื่อช่วยในการดูแลและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
การเลื่อนหลุดของสาย C-line นะคะ สามารถเกิดได้จากการเคลื่อนไหว เช่น การดิ้น การขยับศีรษะ หรือแม้แต่จากการสัมผัสระหว่างการดูแล ซึ่งส่งผลให้เกิดอันตรายรุนแรงได้ เช่น การติดเชื้อในกระแสเลือด การสูญเสียเลือดเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงเป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล เพราะการแทงสาย C-line ในแต่ละครั้งนั้น มีค่าใช้จ่ายสูงถึง 2,000 บาทด้วยกันค่ะ
เราจึงได้พัฒนานวัตกรรมที่ช่วยลดการดึงรั้งของสาย เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนดังกล่าว โดยออกแบบเป็น TriNex เป็นตัวล็อกสาย Triple Lumen ออกแบบในรูปแบบของ External Fixation ที่ช่วยลดการดึงรั้งของสาย ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเลื่อนหลุดของ C-line
นอกจากนี้ยังออกแบบเป็นร่องแยก3ทางตามมาตรฐานของการใส่ C-line เพื่อช่วยการสร้างสมดุลแรงและช่วยลดการดึงรั้งของสาย C-line
จุดเด่นคือใช้วัสดุที่เป็น Elastic Resin ซึ่งมีความยืดหยุ่นอ่อนโยนต่อผิวเด็ก ในขณะเดียวกันก็มีแรงต้านที่ช่วยให้สาย C-line ขยับได้น้อย ทนต่อน้ำยาทำความสะอาดในอัตราส่วน 1 ต่อ 100 และมีการออกแบบให้ขนาดเล็ก สามารถติดตั้งได้ทุกตำแหน่งของร่างกาย รวมกับการใช้เทปกาวทางการแพทย์ติดที่ผิวเด็ก ก่อนจะแปะทับกับเทปกาวของอุปกรณ์ เพื่อไม่ให้ทำลายผิว สามารถถอดออกได้ง่าย ไม่เป็นคราบ และมีข้อดีที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ถามทำไมต้องใช้ TriNex อ่ะ
เพราะ TriNex ปลอดภัย ราคาประหยัดใช้งานง่าย เหมาะสมกับผู้ป่วยเด็ก
เลิศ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 
ใช่
ดีอ่ะ ได้ เท่าไหร่อ่ะ ดีอ่ะ
ไป
ใช่ไหม
เพราะ
ผู้ชายอะไรไม่รู้เห็นหน้าเห็นหุ่นเห็นแล้วอยากจิ้น
ที่มีประโยชน์
ผู้ชายอะไรไม่รู้โคตรหล่อโคตรเซ็กโคตรจะน่ากิน